หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาที่ทุ่งนานะจ๊ะ เรื่องของเรื่องคือมาถ่ายไอ้นั่นเนาะ มาถ่ายรูปส่งอ่า ลงข้อมูลของเกษตรกรเนาะ ปรับปรุงการทำนาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะจ้า ไปชมเลยค่ะ ไปชมเลยค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องดูนาของหนูเด้อ <laughs> จงลงจงเลงอยู่พี่น้องจ๋า มันสิได้ข้าวกินวะนี่ นะคะ นี่นะจ๊ะนาน้อยๆนะไม่ใหญ่หรอกจ้ะ อันอีหยังจังสี่นี่พี่น้องเอ๋ย <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ดูของคนอื่นนะ อันนี้นาเพื่อนบ้านนะจ๊ะ อันนี้ของเพื่อนบ้านจ้ะเขียวหนาเนาะ อันของเจ้าของไม่เกิดเนาะ พี่หน้าว่ากันใหม่จ้ะพี่น้องเอ๋ย คือเป็นแนวนี้เนาะ นี่นะคะ ทางนู้น เดี๋ยวก็ต้องมาซ่อมนะจ๊ะสักพักหนึ่งก็มาซ่อมเนาะ เดี๋ยวก็มาซ่อมนะจ้าเป็นนาหวานนะคะไม่ใช่นาดำพี่น้องค่ะ นู่นจ้ะ ทางนู้นก็จะเป็นภูเขาเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเนาะ โอ้ทางนู้นก็มีคนเข้ามานาจ้ะ เดี๋ยวนี้ทุ่งนาไม่น่ากลัวเนาะเพราะว่า เขาเริ่มมีคนมาอยู่ตามทุ่งนาแล้วจ้ะสร้างบ้านสร้างกระท่อมอยู่เยอะ นู่นจ้ะพี่น้องเห็นภูเขาไหมคะ อ่าภูเขาลูกนั้นแหละจ้ะที่หนูพาไปชมว่า เดือนเมษาเนาะ ค่ะตอนนี้ก็ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มแล้วจ้ะเนี่ยค่ะ จากนี่ไปภูเขาก็ประมาณสามกิโลค่ะ อาจจะไม่ถึงสามอะจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ไกลนะคะ นู่นจ้ะ โอ้ยสวยจังเลยพี่น้องค่ะ ฟังเสียงธรรมชาตินะจ๊ะฟังเสียงธรรมชาติ นู่นแหละค่ะมอเตอร์ไซค์คู่ใจเนาะไปไหนไปกันจ้ะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมุกดา Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ